สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่า วันหนึ่งที่เธอให้ฉันแบบคนที่
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเหมือนเดิม Bird Basic อีกแล้ว อ่ะคราวนี้ไม่อะไรเยอะนะครับ ก็มีแนะนำในเรื่องของการเล่นเพลง เอ่อเส้นบางๆนะครับ เส้นบางๆ ถือว่าพี่ขวัญเขามือเบสชื่อพี่ขวัญนะ ผมก็ติดตามผลงานแกตลอด เป็นลายเบสที่แบบน่าติดตาม แล้วก็การเล่นเบสแบบอืมสวยอะ่ะเออทั้งทั้งคนทั้งเบสเลยนะ พี่ขวัญก็สวยอยู่แล้ว ก็คืออ่าเพลงนี้อยู่ที่คีย์ E อ่า E major นะครับ E major ผมก็จะไล่เหมือนเดิมเลย <laughs> เริ่มก่อนผมก็จะเริ่มไล่ ไล่ให้มันชิน ไล่ให้ชิน ไล่ให้ชินเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มมาแกะเพลงกันครับ ตื้อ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 คีย์ E มีคีย์อ่ามีกี่ sharp กี่ทางคอร์ดคีย์ E อ่า arpeggio E อ่าอย่างนี้นะครับ ก็พอได้ปุ๊บคราวนี้เราก็มาดูเพลง ผมจะไม่เล่นเยอะดีกว่าอ่าช่วงแรกก็ธรรมดาอ่าผมมี Tab ให้ ผมจะแนะนำว่าเราควรจะเล่นยังไงดีกว่านี่ครับ แต่ถ้าเราเล่นทั้งเพลงเลยเล่นให้ดูทั้งเพลงเลย อันนี้ก็จะกลายเป็นแบบว่า กลายเป็นเบส cover <laughs> นะฮะพอเบส cover ก็อาจจะดูได้ แต่แต่ดูมีความสุขผมก็ดู ผมก็ดูคนอื่น cover เล่นเบสเล่นอะไรเงี้ยผมก็ดูนะครับ แต่ถ้าเราแนะนำไปแล้วผู้ชมสมาชิกเอาไปใช้มันก็จะเป็นลูกฝึกของสมาชิกได้ในอนาคตนะครับอ่าอ่ะคราวนี้เพลงเนี้ยหลักๆเลยอ่ะก็ท่อนแรกมาท่อน A ก็ E อันนี้เพลงนี้จะใช้สายสายห้าเยอะหน่อย ทั้งนั้นแล้วเวลาเราดูสาวต้องดูดีๆนะครับอ่าในในเรื่องของว่าบางทีเบสอาจจะโลมาโลไม่ค่อยชัดเราก็ต้องเน้นอ่าเวลาเล่นโลชัดๆก็ผมจะไปเน้นอยู่ข้างหลังใช่ไหมอ่าต้องคุมซาวให้ดี แต่ถ้าเรามาเล่นตรงนี้ล่ะฮะอาจจะได้แต่อาจจะมองไม่เห็นชัดนะครับอ่ะแล้วก็จะมีอยู่ห้องที่เอ่อสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามนะครับเริ่มเพลง เนี่ยลูกเนี้ย อ่าตืดตืดตืด ตืด อ่าอย่างเงี้ย อ่ามีการกรดเข้ามา อ่า โอ้เป็น E เป็น B เลยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมได้ลูกฝึกแล้ว ฮะ ฮะ ฮะเพลงทุกเพลง เพลงทุกเพลงเป็นเพลงที่สามารถพัฒนาได้หมดไม่มีเพลงไหนไม่สามารถไม่สามารถพัฒนาได้ถ้าเรามองในแง่ที่ การฝึกแกะเพลงเพื่ออะไรนะครับเราแกะเพลงเพื่ออยากเล่นเพลงเราก็สามารถมีความในก็คือมาพัฒนาได้นะครับอ่าแล้วเพลงนี้ผมจะแนะนำในการฝึกของโค้ดโน้ตตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ผมไม่ได้ อ่าผมจะวางอย่างนี้เลยทั้งหมดเลย อ่า อ่าต้องใช้นะครับ อ่า ลองลองลองสักท่อนก็ได้อ่ะ ขอโทษนะแมว อ่า
ที่อยากเจอ ต้องบอกใครๆที่ถามว่าเราเป็นเพื่อนกัน
นะฮะ
ยังต้องเว้นระยะห่าง อยู่ระหว่างฉันและเธอไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หึง
เห็นไหม
ถ้าคิด
ตรงนี้อ่ะ ตื้อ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  ฮะ ลูกเนี้ยจะใช้เยอะในเพลงนี้นะครับอ่าถ้าเราลองลองไปแกะ Tab ดูก็ได้ดู Tab ดูดูแกะกับเพลงก็ได้แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ cover ให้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 ดูนะ <laughs> ก็จะเป็นง่ายอ่าท่อนฮุกอ่ะ
ถึงก็ได้แค่นั้น
อ่าลอง
ไม่มีคำนิยาม ยังต้องเว้นระยะห่าง อยู่ระหว่างฉันและเธอไม่มีสิทธิ์ห่วงไม่มีสิทธิ์หึง ถ้าคิดถึงก็ได้แค่นั้น ไม่มีคำนิยามว่าฉันรักเธอสถานะคื อะไร แค่ใกล้เคียงคำว่าคนรักแต่เรียกที่รักก็ไม่ได้แค่ความสัมพันธ์ที่คล้ายคำว่ารักแค่เส้นบางๆที่ฉันไม่เคยจะข้ามมันได้เลยแต่ได้แค่คนใกล้ๆเธอ แต่ไม่สามารถเรียกว่าคนรักจะมีสักวันบ้างหรือเปล่าวันหนึ่งที่เธอ
ฮะ อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ลง B นะ <laughs> ดันไปเมื่อกี้ไปฝึกคีย์บอร์ดพอดีเลยคิดว่าเป็นสอนโทษทีนะขออภัยด้วยอ่ะ เห็นไหมฮะก็ผิดพลาดกันได้นะแล้วก็ ขออภัยกัน ก็จะเป็นลูกที่อ่าที่ผมบอกนะครับลูกกระบอก ตีนโอ้ หาแมวได้นู่นก่อน ใช้ได้หมดนะครับ เป็น B ต่ำเลยนะครับนี้ต้องต้องฝึกต้องฝึกการใช้โทนของเสียงต่ำเยอะๆแค่นั้นเองนะครับอ่ะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมก็มี Tab ไว้อยู่ตรงล่างลิงก์นะครับในเรื่องของเพลงเส้นบางๆนะครับอ่ะ ว่าก็จะมีท่อนที่เป็นโน้ตสามโน้ตสามพยางค์หรือหกพยางค์ก็ได้นะครับอ่ะสามพยางค์ก็จะเป็นตัวท้ายๆ อ่ะ อ่ะ นะ เออจะเป็นตอนท้ายนะครับที่ที่ที่เคยถามมา
ไม่สามารถ
อ่าตรงนี้นะครับลองไปดูนะครับลองไปดูใน Tab ในอะไรแล้วก็ฝึกฝนกันนะครับโอเคครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามผม Bird Basic นะครับอ่ะขอบคุณมากครับ
เรียกว่า